สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับทุกคนของเครือข่าย TrueMove H นั่นเองนะครับก็สามารถนะครับผมสมัครเล่นได้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด แล้วก็สามารถทดลองสมัครกันได้ทุกซิมเลยนั่นเองนะครับผมจะขึ้นรหัสไว้ให้นะครับใครที่สนใจตัวไหนกดรับสิทธิ์ได้เลยนะครับมีให้ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ด ตัวใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับผมก็มาอัปเดตให้กับทุกคนแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูรหัสตัวแรกกันได้เลยนะครับผมสำหรับของเครือข่าย TrueMove นะครับทุกคนผมแนะนำไม่ควรจะมีเงินติดไว้ในซิมเพื่อป้องกันการหักเงินด้วยนั่นเองนะ ตัวแรกนะครับกดดอกจัน แปดเจ็ดหนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็จะได้รับอินเทอร์เน็ตนะครับผมมาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับสามารถนะครับทุกคนใช้งานได้นะครับสูงสุดก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส นะครับตัวนี้แรงมากนะครับทุกคนลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับผมไปดูตัวที่สองกันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สองกดดอกจัน หนึ่งเจ็ดเจ็ด สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับผมให้อินเทอร์เน็ตนะครับผมความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค บี พี เอส นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับทุกคนอยู่ที่ หกสิบ นาทีนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปที่ไม่ต้องการความเร็วสูงหรือว่าใช้ในยามฉุกเฉินประมาณนี้นั่นเองนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สามกดดอกจัน แปดศูนย์แปด สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผมให้มาอยู่ที่สูงสุดก็คือ สิบห้า กิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง เดือนนะครับทุกคนลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับผมสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับใครได้ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่กันบ้างนะครับ ตัวที่สี่กดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมอินเทอร์เน็ตให้มาอยู่ที่หนึ่งกิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ห้ากันบ้างนะครับ แล้วสำหรับตัวที่ห้ากดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สอง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับให้อินเทอร์เน็ตมาหนึ่งกิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันนั่นเองนะครับที่สำคัญก็เป็นอินเทอร์เน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวที่หกกันบ้างนะครับ แล้วสำหรับตัวที่หกนะครับผมก็กดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน ศูนย์เก้าแปดสาม สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับผมที่ให้มาก็คืออยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี เหมือนกันนะครับสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนก็คืออยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับผมหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมเอาเป็นแลกวันใช้งานเพิ่มแล้วกันนะครับ กดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะสามารถแลกวันใช้งานให้กับซิมของเราได้นะครับผมสำหรับซิมใครที่ใกล้จะหมดอายุนะครับ กดตามนี้ไปได้เลยนะครับทุกคน สามารถใช้ได้อยู่ที่ สามสิบ วันเลยนะครับ ทุกคนก็ เหมาะนะครับผมสำหรับซิมใครที่ใกล้จะหมดอายุไม่จำเป็นต้องเติมเงินด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่มีแอปของ TrueMove นะครับ มากดรับเน็ตฟรีตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับคำว่า True Point แลกเน็ตตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ จะเห็นนะครับผมตรงนี้นั่นเองนะครับ สามารถรับได้ทุกซิมนะครับ โดยเฉพาะอันนี้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับผมต้องใช้ Point ในการแลกด้วยนั่นเองนะครับ ผมสามารถรับได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ